ค่ะ สวัสดีผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกิ่งฉัตร ไชยริปู ขอนำเสนอผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในหัวข้อการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการโดยใช้ Basic Cipher ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ ค่ะ ประวัติของผู้จัดทำนะคะ ดิฉันนางสาวกิ่งฉัตร ไชยริปู เป็นครูโรงเรียนมิตรภาพ ยี่สิบ ผลงานที่ดีเด่นนะคะ คือได้รับครูดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ในกิจกรรมการนำเสนอผลงานปฏิบัติงานที่ดี การเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับข้าราชการครูระดับเขตพื้นที่การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เนลสัน แมนเดลา รัฐบุรุษแห่งแอฟริกาใต้ ได้กล่าวไว้ว่า Education is the most powerful weapon which you can use to change the world การศึกษาเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่เราจะนำมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงโลก ชี้ให้เห็นว่าการศึกษาเนี่ยจะต้องมีความสำคัญมาก ดังนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นและทุกคนต้องได้รับ แม้ว่าจะอยู่ในสถานะสถานการณ์ใดก็ตามนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ให้แต่ละโรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งนักเรียนหนึ่งคนเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียนทั้งหมด แปด วิชาด้วยกันเป็นอย่างต่ำ ส่งผลให้เด็กและก็ผู้ปกครองเนี่ยเกิดความเครียด ทำให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยประกาศแนวทางการช่วยเหลือนักเรียน และผู้ปกครองโดยการลดภาระงานของครูและก็นักเรียน ซึ่งจากนโยบายดังกล่าวเนี่ยทางโรงเรียนมิตรภาพ ยี่สิบ เนี่ยจึงมองหาวิธีการจัดการเรียนการสอน เน้นการเชื่อมโยงเนื้อหากับกลุ่มสาระอื่นในระดับชั้นเดียวกัน นั่นคือการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการค่ะ และจากที่ดิฉันนะคะได้ศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ในรายวิชาภาษาอังกฤษและก็วิทยาการคำนวณเนี่ยพบว่านักเรียนเนี่ยขาดทักษะและกระบวนการคิดเชิงคำนวณ ทำให้ดิฉันเนี่ยจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Basic Cipher เพื่อเป็นการบูรณาการทั้งวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็วิทยาการคำนวณค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์และกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเชิงคำนวณ เพื่อพัฒนาคำศัพท์ภาษาอังกฤษและกระตุ้นความสนใจ ให้เกิดการเรียนรู้ในนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนมิตรภาพ ยี่สิบ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สิบแปด คนค่ะ สำหรับวิธีการนะคะที่เราใช้ใน Best Practice เนี่ยเราจะใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นหลักค่ะ พี ดี ซี เอ คืออะไร พี ดี ซี เอ คือกระบวนการทำงาน อ่า เป็นกระบวนการทำงานที่จะให้เกิดคุณภาพมากที่สุด ประกอบไปด้วย P Plan ก็คือการวางแผน D Do คือการปฏิบัติ C Check คือการตรวจสอบ และ A Action ค่ะ คือการพัฒนาและการปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกของเราก็คือตัว P ก็คือ Plan ก็คือการวางแผน อ่า เนื่องวัน เนื่องจากวันที่ สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ชี้แจงแนวทางเพื่อลดภาระทางการศึกษาให้กับครูและก็นักเรียนนะคะ ส่งผลให้โรงเรียนมิตรภาพ ยี่สิบ เนี่ยทำการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อหาแนวทางในการจัดรูปแบบที่เน้นการบูรณาการเป็นหลักค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือ D ก็คือ do คือการดำเนินการนะคะ แผนภาพที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะคะ เป็นแผนภาพการดำเนินงานของ Best Practice ของเรานะคะ โดยเราจะเริ่มจากเราจะมีการจัดประชุมคณะครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะคะ โดยจะใช้การบูรณาการข้ามกลุ่มสาระเพื่อลดความซ้ำซ้อนของเนื้อหานะคะ จากนั้นเนี่ยครูเนี่ยจะทำการศึกษาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเพื่อประเมินว่าเราควรจะจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาใด ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยพบว่ารายวิชาเนี่ยที่เป็นปัญหาสำหรับนักเรียนเลยคือวิทยาการคำนวณกับภาษาอังกฤษนะคะ เราจึงเริ่มจัดทำแผนบูรณาการนะคะ แล้วก็นำแผนบูรณาการตรงนี้ไปใช้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จำนวน สิบแปด คน ในรูปแบบออนไลน์ โดยเราจะผ่าน Google Meet เป็นหลักค่ะ จากนั้นเราจะทำการประเมิน โดยจะแบ่งออกเป็นสองกรณี ก็คือถ้าเป็นกรณีที่นักเรียนสอบผ่าน ครูผู้สอนเนี่ยจะทำการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดให้สามารถบูรณาการในรายวิชาอื่นๆได้นะคะ หรือกรณีที่นักเรียนสอบไม่ผ่าน ครูผู้สอนเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนำแผนตัวนี้มาแก้เป็นรายกรณีเพื่อตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ต่อมานะคะจะเป็นการใช้แผนบูรณาการสำหรับการใช้แผนบูรณาการนะคะ เราจะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกันประกอบด้วยขั้นตอนที่หนึ่ง คือการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ การนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ยจะเริ่มจากครูเนี่ยนะคะใช้วิธีการสุ่ม อ่าใช้วิธีการสุ่ม จากนั้นเราจะใช้แผ่นป้ายคำถามจากรายการ ดาวินชีโค้ดเนี่ยให้นักเรียนตอบเพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนนะคะ โดยมีกติกาว่าจะมีการถ้านักเรียนตอบถูกเนี่ยจะมีการบวกคะแนนให้ห้าคะแนน เพื่อเป็นการเสริมแรงให้นักเรียนนะคะ จากนั้นเนี่ยครูเนี่ยจะใช้เทคนิคในการตั้งคำถามเพื่อเชื่อมโยงเนื้อหา อาทิคำถามเช่น กิจกรรมที่นักเรียนทำไปเนี่ยนักเรียนได้อะไรจากกิจกรรมตรงนี้บ้าง และกิจกรรมที่นักเรียนทำไปเนี่ยต้องใช้ความรู้อะไรบ้าง ต้องใช้ทักษะการคิดคำนวณไหม และทักษะการคิดคำนวณคืออะไร นี่คือการใช้เทคนิคในการตั้งคำถามค่ะ ต่อมาขั้นที่สองก็คือขั้นตอนของการสอน ครูเนี่ยก็จะเปิดวิดีโอความหมายของทักษะการคิดคำนวณ แล้วก็วิดีโอเกมถอดรหัส เพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็ทำความเข้าใจในการทำกิจกรรม จากนั้นครูเนี่ยจะให้นักเรียนเล่นเกมคิดสนุกกับการถอดรหัสภาพนะคะ ผ่านเกม Basic Cipher นะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือจะเป็นขั้นของการสรุป ก็คือครูเนี่ยจะมอบหมายใบงานออนไลน์เรื่องการถอดรหัสชื่ออาชีพให้กับนักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะ และขั้นสุดท้ายเป็นขั้นของการประเมินก็คือครูเนี่ยจะส่ง Google Form การประเมินความพึงพอใจให้กับนักเรียนพร้อมกับวัดและประเมินผลทักษะการคิดคำนวณผ่านใบงานออนไลน์ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นตลอดการจัดกิจกรรม Best Practice นะคะ ในหัวข้อการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการโดยใช้ Basic Cipher ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะค่ะ กระบวนการต่อมานะคะคือ C ก็คือการเช็คเป็นการประเมินผลนะคะสำหรับเครื่องมือในการวัดและประเมินผลนะคะ ก็คือจะมีแบบประเมินความพึงพอใจในรูปแบบของ Google Form นะคะ ใบงานออนไลน์เรื่องการถอดรหัสอาชีพ และประกาศนียบัตรของการเข้าร่วมกิจกรรม การเข้ารหัสข้อมูลเบื้องต้นนะคะค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผลลัพธ์สำหรับการใช้แผนบูรณาการนี้นะคะ จะพบว่านักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจำนวน สิบแปด คนเนี่ย มีทักษะกระบวนการคิดเชิงคำนวณในระดับมาก และมากที่สุดเนี่ยร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ การเข้าร่วมกิจกรรมอยู่ในระดับร้อยละ หนึ่งร้อย นะคะ และทักษะภาษาอังกฤษด้านคำศัพท์กับความพึงพอใจในการทำกิจกรรมก็ร้อยละ หนึ่งร้อย เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นกระบวนการสุดท้ายนะคะ ก็คือ A ก็คือ Action เป็นขั้นตอนของการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง จากแผนภาพขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ย เราจะทำการประเมินว่านักเรียนเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านจากการประเมินโดยการแบ่งออกเป็นสองกรณีด้วยกัน คือ หนึ่ง กรณีที่นักเรียนผ่าน ครูผู้สอนเนี่ยจะทำการพัฒนาและต่อยอดให้สามารถบูรณาการในรายวิชาอื่นๆได้ กรณีที่สองก็คือกรณีที่นักเรียนไม่ผ่าน ครูผู้สอนเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วนำแผนบูรณาการเนี่ยแก้เป็นรายกรณีเพื่อตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของการประยุกต์ใช้ครูหรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยสามารถที่จะนำแผนบูรณาการเนี้ยไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้นะคะ ซึ่งนอกจากจะเป็นการสอนที่เน้นการบูรณาการแล้วเนี่ยยังมีความสนุกดึงดูดความสนใจ แล้วก็กระตุ้นผู้เรียนเนี่ยให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกด้วยค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับการรับชม Best Practice เรื่องการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการโดยใช้ Basic Cipher ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันนางสาวกิ่งฉัตร ไชยริปูนะคะ ขอฝากว่านวัตกรรมที่ดีที่สุดสำหรับครู นั่นคือนวัตกรรมการใส่ใจในการสอนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ